เอ้ย นี่ครับ มาเล่นน้ำกับม่วนเทิงม่วนเทิงเย็นครับ เทิงม่วนเทิงเย็น เนี่ยมาถอดเสื้อไปดีครับ ถอดเสื้อไปดีเลย จังสันได้ไหม เย็นสบาย มาอีกบ่มื้ออื่น มื้ออื่นมาอีกอยู่บ่ เฮ็ดสองนิ้วงามๆแล้วไปเบิ่งเจ้าของเด้อใน YouTube ช่องวันวิถีไทยลาว วันวิถีไทยลาว วันนานา พิมพ์เอา วันวิถีไทยลาว วันวิถีไทยลาว นี่ครับก็สำหรับตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่แก่งจุการ แก่งจุการนี่ อยู่อำเภอศรีเมืองใหม่ด้วยครับนี่ครับเป็นแก่ง เป็นแหล่งท่องเที่ยว แห่งอำเภอศรีเมืองใหม่นี่ครับเดี๋ยวผมจะพายางเบิงยางชมเบิ่งภาพบรรยากาศ นี่ครับเพิ่นเปิดแล้วเด้อครับเพิ่นเปิดแล้ว เพิ่นเปิดหลายมือแล้วครับตามที่ผมได้สอบถามเพิ่นเปิดหลายมือแล้ว นี่ครับ ก็มือนี่ก็เป็นวันที่12ครับเพิ่นเริ่มเล่นกันแล้วครับเริ่มมีคน มากันหลายแล้วนี่ครับ นี่ครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงบ่ายครับนี่ก็มีเห็นมีมาเรื่อยๆหรือว่าผู้เมื่อก็อาจจะมีครับพี่น้องเดี๋ยวผมพายางเบิ่งครับ นี่ครับก็ เริ่มต้นแต่ ฟังนี่ครับก็เป็นสีครึมๆในเจ้าน้อยครับ หลังจากแดดมาเต็มที่แล้วก็ครึมครับ นี่ครับ อากาศครึมๆทำท่าฝนสิตกแต่ว่าบ่ตกดอกครับฮ้อนอบเอาครับ แดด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 ขนาดเลย นี่ครับ มาเล่นน้ำเอาปืนสีดน้ำมานำพร้อม ปืนสีดน้ำมาเล่น นี่ครับ ผมพาเบิ่งภาพบรรยากาศย้อนยุคครับย้อนยุค คือฮอดสมัยเป็นเด็กเล็กเล็กน้อยครับ สมัยเป็นเด็กเล็กเล็กน้อยครับมาเล่นน้ำไปเล่นน้ำม่วน ม่วนตึบเลยครับม่วนตึบเลย นี่ครับก็คือกันครับผมมาเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้แล้วก็ ม่วนนำลูกนำหลานครับพี่น้องนี่ครับ ภาพบรรยากาศแบบนี้ครับ นี่ครับ ก็บางคน บ่กล้าลงครับบ่กล้าลงก็ให้พี่ให้น้องให้เอื้อย ให้พ่อให้แม่พาลง นี่ครับ น้ำเพิ่นก็ใสอยู่เด้อครับน้ำก็ถือว่าใสอยู่ น้ำใสเย็นสบาย น้ำใสเย็นสบาย มาอีกอยู่บ่มื้ออื่น มื้ออื่นมาอีกอยู่บ่ หรือสิไปหม่องใหม่ ย่านไปหม่องใหม่อยู่แน่เนาะ ย่านไปหาเที่ยวเพราะว่ามื้ออื่นเป็นมื้อเที่ยวเนาะ เออ คนละซอง สิได้ออกสองซองเลยแล้ว
เจ้าคือบ่ลงมาเล่นน้ำ
วาย บ่ลงดอก บ่เปียกดอก อย่าเฮ็ดมันเปียกติ นี่ครับ มันเล่นน้ำก็เป็นตาม่วนของเพิ่นอยู่ครับ น้ำเย็นๆ น้ำเย็นๆ น้ำใสเย็นสบายเลยครับ เล่นแบบสบาย บ่ต้องออกแฮงครับ แช่น้ำ แช่น้ำอยู่เทิงห่วงยาง แช่น้ำอยู่เทิงห่วงยางเสยอยู่แนวนี้ มื้ออื่นมาอีกอยู่บ่ บ่ฮู้ว่าสิไปทางใด แต่ว่าไปคัก แต่สิมานี่บ่มาบ่ฮู้ มาอยู่บ่
บ่เปิด บ่เปิด
บางคนก็ว่าสิมาอยู่ว่าซั่น <laughs> นี่ครับ โอ้ ทางพุ้นครับ ทางพุ้นเล่นกัน เล่นกันแบบคักเลยครับ บ่เลิกเด้อครับ พุ้น พุ้นกระท่อมไปบ่เลิก ก็จะได้ เย็นสบายเลยเนาะ เย็นสบาย เย็นหวาม ครับ มีฮอดเป็ด ห้วย แม่นว่านั่งอยู่เทิงเป็ดเลย ยืน <laughs> ยืนคือเป็ดน้อยลอยอองลองอองลองนี่ครับ เป็ดน้อยลอยออง เอ้ย นี่ครับ มาเล่นน้ำกับม่วน เทิงม่วนเทิงเย็นครับ เทิงม่วนเทิงเย็น ให้มาถอดเสื้อไปดีครับ ถอดเสื้อไปดีเลย จังซั่นได้ไหม เย็นสบาย มาอีกบ่มื้ออื่น มื้ออื่นมาอีกอยู่บ่ เฮ็ดสองนิ้วงามๆ แล้วไปเบิ่งเจ้าของเด้อ ในยูทูบ ช่องวันวิถีไทยลาว วันวิถีไทยลาว วันนานา พิมพ์เอา วันวิถีไทยลาว วันวิถีไทยลาว